ความใจร้อนนะ ช่วยเหลือนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะให้เวลาอีก3นาทีทำที่เหลือนะ โจทย์บอกว่า z1 ยกกำลังสองนะครับ เราก็ ดู z1 มันคือ1ลบ i ถูกไหมมันคือ1ลบ i เราก็เอา1ลบ i เนี่ยมายกกำลังสอง ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ z2 สังยุคยกกำลังสองแล้วก็บวก z2 มันคือลบ2บวก 4i เพราะนั้นสังยุคมันจะกลายเป็นลบ2ลบ 4i ถูกไหมถูกไหม ทั้งหมดยกกำลังสอง อย่างนี้ นะฮะนี่คือตัวหน้า เสร็จแล้วใส่ หาขนาด ถูกป่ะ อย่างนี้หาขนาด เดี๋ยวตัวหลังคิดเอง เดี๋ยวคิดเฉพาะตัวหน้าให้ นะครับ1ลบ i ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่าไหร่เราก็ท่องสูตรใช่ไหม
อืม
หน้ากำลังสองก็คือ1บวก2หน้าหลัง ก็คือบวกต้องเป็นลบใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นสูตรลบ ลบ 2i แล้วก็บวกหลังกำลังสองถูกไหมหลังกำลังสองก็คือ i ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบ1จบ ก้อนหน้าได้แล้วนะ โอเคไหม ก้อนหลังล่ะ ท่องสูตรหน้ากำลังสองลบ2คูณลบ2เป็น4ถูกไหมฮะ บวก2หน้าหลัง นะฮะบวก2หน้าหลัง เลข2คูณหน้าคูณหลัง คูณยังไงเนี่ย2หน้าหลัง2คูณ2เป็น4 4คูณ4เป็น16
ลบ บวก
ถูกปะต้องบวกนะ เพราะว่าหน้าก็ลบกลางก็ลบไงไอ้หลังก็ลบไง
หน้า ฮะ
ถูกไหมหรือไม่ถูก ถูกไม่ถูก
หน้าก็เป็น-2อะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็บวกหลังกำลังสอง
หลังก็บวกออกมาแค่ 4i
หลังกำลังสองคือเท่าไหร่4 4 16ถูกป่ะ i กำลังสองก็เป็นติดลบ16
-16เหรอ
ย่า นะฮะอย่าลืมใส่ absolute เพราะนั้นตัวหน้าคือลบ 2i ตัวหลังคือ ส่วนตัวเลขก็จะเป็นลบ12ส่วนตัวแปรคือ 16i ถูกไหม เพราะนั้นสรุปมันก็คือ เท่าไหร่เนี่ยลบ12บวก 14i ถอด absolute โอเคไหมครับ การถอด absolute ตรงนี้คือการหาขนาด
อือฮึ
ขนาดมันก็ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หน้ากำลังสอง
รู้ เหรอ
บวกหลังกำลังสอง
กำลังสองบวกหลังกำลังสอง
ใช่ป่ะใช่ป่ะมันคือ a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกป่ะสูตรมันอะ แล้วอย่าลืมถอดรูทถูกไหม
อืม
อย่าลืมถอดรูท
แล้วรู้มีกำลังสองไหมเนี่ยจำไม่ได้
หน้ากำลังสองคือ144บวกหลังกำลังสองคือ196นะฮะ โอ้แต่ว่าในโจทย์มันมีการยกกำลังสองตรงนี้ด้วยนะลืมเขียนอ่ะยกกำลังสอง ถูกไหมเพราะนั้นไม่ต้องถอดรูทเลยจับบวกเลย144บวก196คือ340โอเคไหม เอาล่ะเราทำตัวหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือ ให้เวลาอีก3นาที ทำตัวหลังโอเค
ทำไมไม่รู้ด้วย
เขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มความสามารถในการคิดเลขหน่อยนะ <laughs> อ่ะ z3 สังยุคคืออะไรนี่ ก็คือรูท3บวก 2i นะครับ ยกกำลังสองนะ แล้วก็ลบด้วย z2 เฉยๆเนาะ z2 ก็คือลบ2บวก 4i ยกกำลังสองเหมือนกันนะ ขนาดแล้วก็ยกกำลังสองอย่างนี้นะ ดูกันไปทีละบรรทัดนะว่าเหมือนไหมตรงไหนไม่เหมือนบอก บรรทัดแรกหน้ากำลังสอง ก็คือได้3ถูกปะ บวก2หน้าหลัง2คูณ2เป็น4ก็คือ4รูท3บวก4รูท3 i ถูกปะ บวกหลังยกกำลังสอง หลังกำลังสองคือ 4i กำลังสอง i กำลังสองเป็นลบ1ก็คือลบ4ตรงไหมอันแรก อันแรกตรงไหม
ตรง
ตรงนะ อันหลัง หน้ากำลังสองก็คือ4นะฮะ4บวก2หน้าหลัง2คูณหน้าก็คือ2คูณ2เป็น4คูณหลังเป็น16นะ แต่ว่าเครื่องหมายเป็นติดลบนะ บวกหลังกำลังสองนะครับ บวกหลังกำลังสอง4 4 16นะลบ16ถูกปะ อย่างนี้นะ ข้างขวาก็คือนี้แล้วก็ยกกำลังสองอย่างนี้นะ โอเคไหม จริงๆเราไม่ต้องกลัวข้างซ้ายเนาะ <laughs> เราซูมไว้ก่อนจะได้เขียนง่าย แล้วเดี๋ยวข้างซ้ายแล้วค่อยมาดึงเข้ามาอีกทีโอเคไหม ตรงไหมข้างขวาตรงไหม
อืม เออ เรียนรู้ว่ามีสังยุคกัน
ผิดตรงนี้ใช่ป่ะ
อืม
เราผิดหรือเธอผิดดูให้ดีบางทีเราก็ผิดนะ
อ่ะ
เช็คก่อน
ผิดผิด
เธอผิดนะโอเค
อืม
เอาล่ะต่อไปคิดเลขนะขนาดมาก่อนนะ ตัวเลขคือ -1 เนาะ -1 แล้วก็ตัว i ก็คือบวก4 รูท 3 i นะนี่คือตัวข้างหน้านะ ตัวข้างหลัง ตัวเลขคือ ลบเท่าไหร่เนี่ย ลบ12เนาะ แล้วก็ตัว i คือลบ 16i นะ โอเคไหม
ตัวหน้าตรง
ใช่ตัวหลังคิดผิดถูกป่ะ
อืม
ทีนี้จะสังเกตว่าเราตั้งใจใส่วงเล็บเห็นไหมครับนี่เราตั้งใจใส่วงเล็บเห็นไหมครับ
อืม
เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาลบแจกโอเคไหม
โอเค
สิ่งเนี้ยผิดกันตั้งแต่ม.1 ยันม.6 <laughs> แจกแจงลบอ่ะชอบลืมแจกบ้างหรือว่าแจกผิดบ้างแจกไม่ครบบ้างอะไรเงี้ยนะ ไปคิดต่อนะ จริงๆแจกเลยแจกตรงนี้เลยก็คือเป็นบวก12แล้วก็บวก 16i นะครับ เราค่อยมาคิดเลขต่อ ดูเฉพาะส่วนตัวเลขฮะตัวเลขเท่าไหร่เอ่ย ตัวเลขก็คือบวก12ลบ1เหลือ11นะ แล้วก็ตัว i บวก 16i กับ
เออ
โหติดรูทใช่ป่ะ
ต้องคิดยังไงให้ออกมาตัวเลขข้างหน้าตรงแบบไม่บวก
อ๋อเหรอ แล้วก็ตัว i ก็จะเป็นบวก มันคือ16บวก4รูท3ทั้งหมด i อย่างเงี้ย ถูกป่ะ โอเคไหม น่าเกลียดเนาะ เห็นไหมเห็นไหม
ใช่
เสร็จแล้วเราก็ใช้สูตรเลยนะ ใช้สูตรเลย ใช้สูตรเลยนะฮะ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะ ก็ a กำลังสอง11 11เป็น121แน่นอนอันนี้ไม่มีปัญหา บวก b กำลังสองทีนี้ไอ้ b กำลังสองคือ16บวก4รูท3ยกกำลังสองเนี่ย คิดยังไงดีอ่ะ16บวก4รูท3ยกกำลังสอง คิดยังไงดี ก็คิดเป็นหน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองโอเคไหม
แล้วก็เดี๋ยว i กำลังสองตอนท้าย
ใช่เลขว่าจะมาเยอะๆหน่อยหน้ากำลังสอง16 16ก็คือ เท่าไหร่วะ256ป่ะ บวก2หน้าหลัง ก็คือ2คูณ16คูณ4รูท3อ่ะ128รูท3แล้วก็บวกหลังกำลังสองคือ4รูท3ยกกำลังสองติดรูทจะหาย4 4 16 16คูณ3เป็น48นะฮะโอเคไหม เสร็จแล้วเอาเลขชุดนี้มาบวกลบกันอ่ะ เราก็จะได้425บวก128รูท3 425บวก128รูท3นะครับ สุดท้ายเอา2อันนี้มา รวมกันอีกทีหนึ่ง คำตอบสุดท้ายก็จะติดรูท3เป็นตามที่ช้อยมันมีคือ765บวก128รูท3ครับผม จบ ดูเหมือนตอนหลังคิดเลขเร็วเปล่านะ แอบดูเฉลย <laughs> เลขมันเยอะแล้วไงขี้เกียจคิดเหมือนกันนะ นะโอเคได้ไหม